แล้วต้นตอของโควิดที่เชียงใหม่ อาจจะเกิดผลร้ายมากกว่าผลดี ผลกระทบไม่ได้แค่เรื่องของสาธารณสุข แต่อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ชัดทุกความจริง เบื้องหลังเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับ มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง The Master Seed Channel นะครับ วันนี้มาถึงกับหัวข้อของธุรกิจนะครับ โควิดมันเกี่ยวกับธุรกิจยังไงนะครับ เนื่องจากสาวที่ไปทำงานฝั่งพม่านะครับ หรือประเทศพม่า เดินทางหลบหนีนะครับ แต่จริงๆเป็นคนไทยนะครับ เดินทางหลบหนีนะครับ จากประเทศพม่า จากชายแดนนะครับ ไม่ยอมกักกันโรคภายใน สิบสี่ วัน หวังว่าเรื่องไม่น่าจะมีอะไรบานปลาย ก็เลยทำให้ตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังดราม่ากันมากเลยในในข่าวช่วงนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับไม่ได้มาวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับ ว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุข หรือรายการเนี่ยหรือว่า รายการนะครับ การควบคุมโรคของทางภาครัฐเป็นอย่างไรนะครับ แต่วันนี้จะมาวิเคราะห์ผลทางเศรษฐกิจก่อนนะครับ ถ้าเกิดอย่างแบบที่หนึ่งหรือสาเหตุที่หนึ่งอาจจะไปสู่สาเหตุที่สองอาจจะไปสู่ผลกระทบที่สามนะครับ แต่ว่าวันนี้นะจะมาพูดคร่าวๆนะครับ ว่าสถานการณ์เนี่ยทั้งหมดนะภาพรวมเนี่ยมันเป็นอย่างไร ข้อมูลจากสามแหล่งนะครับ คือมติชนนะครับ เว็บไซต์ของมติชน แล้วก็อมรินทร์ทีวีนะครับสองอันเนี้ยนะครับสองแหล่งนี้จะเป็น intro สั้นๆนะครับ ว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ผลการวิเคราะห์เนี่ยจะเป็นของ Blockdit นะครับ เว็บไซต์ Blockdit หรือแอปพลิเคชัน Blockdit นะครับ ก็ใน Account ไอ ดี ของยุทธศาสตร์นะครับ เขาก็ได้วิเคราะห์นะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ฉะนั้นในเนื้อความเนี่ยนะครับ ที่สรุปออกมาเป็นพารากราฟเนี่ยนะครับ อันเนี้ยนะครับ ข้อมูลได้แหล่งข้อมูลและผู้จัดทำสำนักงานสาธารณสุขเชียงใหม่นะครับ และกรมควบคุมโรคเขาบอกว่าประวัติผู้ป่วยโรค covid19 เพศหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เริ่มป่วยวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม อาการไข้ไอถ่ายเหลว จมูกไม่ได้กลิ่น ตรวจพบโรคนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ผลปรากฏว่า ในรายงานนะครับ เขาระบุว่า ในบทสัมภาษณ์นะ เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ย สองห้าหกสาม นะครับ ขอไม่เอาพศนะ อยู่ที่ประเทศพม่าแล้วนะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะ ปีนี้นะครับ เริ่มมีอาการป่วยนะครับ อย่างที่ระบุไว้ข้างต้นคือมีไข้ปวดศีรษะเล็กน้อยถ่ายเหลว ทานยาลด ไข้เองนะครับ คือเอายามาทานเอง ไม่ไปหาที่โรงพยาบาลไม่ไปหาสาธารณสุข วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็ในเวลาประมาณตีห้านะครับ ก็กลับจากประเทศพม่าแล้วนะครับ เข้าเดินทางแม่สายนะครับ เข้ามาแล้วก็เดินทางเข้า เชียงรายด้วยนะครับ โดยผ่านรถตู้โดยสารแล้วเข้าเชียงใหม่โดยผ่านรถบัสโดยสารประจำทางเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ถึงเชียงใหม่เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ แล้วใช้บริการแกร็บคาร์ หนึ่งนะครับ กับคอนโดของผู้ป่วย ช่วงกลางคืนใช้บริการแกร็บคาร์สองนะครับ ไปเที่ยวสถานบันเทิง แห่งหนึ่งนะครับ ย่านสันติธรรม เอาใครอยู่สันติธรรมซวยแล้วนะครับ กับเพื่อนสองคน เพื่อนสองคนคงโดนกัดไปด้วย <laughs> คนเวลานะครับ มีการสูบบุหรี่ร่วมกันด้วย โอ้โห <laughs> เพื่อนนี่สวยจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาตีสองนะครับ ได้เข้าพัก ค้างคืนที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับ ของเพื่อน <laughs> คอนโดเพื่อน <laughs> คอนโดเพื่อน เพื่อนตายแน่เลย นะครับ ที่มาจากสถาบันบันเทิงด้วยกันนะครับ พร้อมกับเพื่อนคนที่หนึ่งและเพื่อนคนที่สองและเพื่อนคนที่สาม <laughs> สามคนเลยนะครับ ซึ่งพักอยู่ที่ ห้องใกล้ตรงข้ามกันนะครับ เข้าร่วมดื่มสุราด้วยกันด้วย <laughs> ป่วยด้วยกันแน่นอนนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ออกจากคอนโดของเพื่อนใช้บริการแกร็บคาร์คันที่สามนะครับ เวลาเที่ยงนะครับ เดินทางกลับคอนโด ที่พักของผู้ป่วยนะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับ ใช้บริการแกร็บคาร์อันที่สี่นะครับ แกร็บนี่สวยมากเลยนะ ห้างสรรพสินค้าอยู่ และอยู่ในห้าง ตั้งแต่เวลา สามโมงครึ่งนะครับ จนถึงสองทุ่มครึ่ง มีกิจกรรมดังนี้นะครับ ชมภาพยนตร์ ทานอาหาร เดินซื้อของนะครับ สวมหน้ากากอนามัยเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ตลอด เรียกว่าแล้วต่อมานะครับ ก็เรียก แกร็บคาร์คันที่ห้ากับคอนโด ห้างไหนไม่รู้เนี่ยนะครับ ทำห้างซวยแล้วอ่ะนะครับ สันติธรรมเนาะ และก็วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม นะครับ เวลา สามโมงครึ่ง ใช้บริการแกร็บคาร์ ที่สี่นะครับ คันที่สี่ และก็เพื่อไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนนะครับ น่า อ่า วันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ใช้แกร็บคาร์อันเดียวกันนะครับ ก็เป็นวันที่สี่เหมือนกัน เพื่อไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นและถ่ายเหลว วัดอุณหภูมิ สามสิบหกจุดเก้า โอ้โห สูงมากนะครับ องศาเซลเซียส ตรวจพบเชื้อ covid19 นะครับ เวลา สี่ทุ่ม ส่งต่อเข้ารับการตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลนครพิงค์ อยู่แถวในเมืองเลยนะครับ เชียงใหม่ ผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับ ผมรู้เลยว่า <laughs> สวยแน่นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม นะครับ ผลตรวจยืนยันแล้วว่าพบโควิดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็พา พาโจทย์นะครับ อีกหลายคนเลยนะครับ ที่ อ่า จากที่ผมดูนะ น่าจะประมาณสักร้อยหรือสองร้อยคนนะครับ คนที่รวมถึงญาติผมด้วยนะนะครับ ที่ อยู่ในเหตุการณ์นี้ก็ต้อง เข้ารับการตรวจโควิดนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเป็นยังไงเหมือนกันว่ามีกี่คนที่ติดนะครับ แต่ผมว่า เพื่อนน่ะติดแน่นอนนะครับ ที่ดื่มสุราด้วยกันครับ ดูดบุหรี่ด้วยกันนะ ติดแน่นอนนะครับ อันนี้น่าจะติดแน่นอน ว่าทีมปฏิบัติการ สอบสวนโรคสสจนะ เชียงใหม่และสคลนะครับ หนึ่ง ดำเนินการสอบสวนและควบคุมโรคอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อีกร้อยหรือสองร้อยคนเนี่ยซวยนะครับ ต้องรับการตรวจด้วย รวมถึงญาติผมด้วยนะ ที่ต้องรับการตรวจนะครับ เพราะว่าญาติผมไปขายของในห้างนะครับ แล้วก็ซวยนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดในเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เหตุการณ์นี้ เป็นความเห็นแก่ตัวนะครับ ของ ของบุคคลหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางข่าวเนี่ยผมได้ติดตามแล้วว่าหลังจบโควิด โดนดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นคดีที่ น่าจะต้องเสียค่าปรับกันพอสมควรเลยติดคุก อันนี้ผมไม่ ผมไม่แน่ใจเรื่องกฎหมายนะครับ ก็เป็นเคสที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ แล้วคิดว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะทำลาย เศรษฐกิจของเชียงใหม่ มากพอสมควร ฉะนั้นวันนี้เรื่องของการวิเคราะห์นะครับ อย่างแรกนะ ถ้า คนที่สอง คนที่สาม ที่อยู่ในสถานการณ์จำลองนะครับ หรือเคสที่ต้องโดนกักกันตัวนะครับ หรือมีการติดโควิด มากกว่าหนึ่งคน คราวนี้ซวยแล้วนะครับ อาจจะ อย่างเลวร้ายที่สุดคืออาจจะต้อง ปิด นะครับเชียงใหม่หรือล็อกดาวน์เชียงใหม่ สิบสี่วันนะครับอย่างน้อยสิบสี่วัน อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และการล็อกดาวน์ครั้งนี้เป็นจุด point นะครับที่สำคัญมากเลย เพราะว่ามันจะปีใหม่อยู่แล้วมันจะปลายปีอยู่แล้วเศรษฐกิจกำลังฟื้นนะครับ เมื่อเดือนที่เมื่อ กลางเดือนนะครับผมไปประเทศอ่าขอโทษนะครับไปจังหวัดปะอ่าแม่ฮ่องสอนนะครับที่อำเภอปาย โอ้โหแบบว่าตลาดอ่า ตลาดไนท์บาซ่านะครับของอำเภอปายกำลังฟื้นเลยนะครับร้านค้ากำลังฟื้นเลยคนเริ่มเดินพลุกพล่านนะครับเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเนี่ยแหละครับความเห็นแก่ตัวของคนคนหนึ่งแท้ๆเลยนะครับไม่ยอมกักกันโรคสิบสี่วัน นะครับ แล้ว ทัวร์นะครับต่างๆเนี่ย ที่จองนะครับในมาวันปีใหม่นะครับเป็นทัวร์เที่ยวเดียวนะครับไปกลับ ผมว่างานนี้เหมือนระยองแน่นอน มาอยู่ในโค้งสุดท้ายนะครับช่วงของการวิเคราะห์เศรษฐกิจนะครับ อย่างแรกนะผลกระทบมีอะไรบ้างนะครับเนื่องจาก ผู้หญิงนะครับคนเนี้ยนะ ที่เดินทางนะครับไปพม่าแล้วกลับมา ในประเทศไทยแบบ ลักลอบนะไม่ยอมที่จะเข้าตรวจโรคนะครับแล้วก็โดนกักตัวสิบสี่วัน แถมไปเที่ยวสนุกสนานเลยนะครับไปผับไปบาร์ไปเดินห้างนะครับสบายใจเถอะ คนเดียวทำเรื่องเดือดร้อนเลยนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับต้องบอกว่าส่งผลกระทบอะไรบ้าง นะครับอย่างแรกนะ เรื่องของสาธารณสุขนะครับ เรื่องของคนที่ สัมผัส นะครับการกินดื่มกับเขาเช่นเหล้าบุหรี่นะครับ และก็สถานที่ที่เขาไปนะครับรวมถึงรถ แกบด้วยนะครับที่จะต้องตรวจนะครับ รวมถึงญาติผมด้วยผมญาติผมก็โดนขายของที่ห้างนะครับเขาเดินผ่านในห้างนั้นก็โดนต้องโดนกักตัวถึงสิบสี่วัน อย่างแรกนะครับเป็นเรื่องของ เนี่ยแหละครับเรื่องของสาธารณสุขนะครับ ก็คงจะวุ่นวายมากเลย ก็คงต้องกักตัวกักโรคนะครับแล้วก็สร้างความเดือดร้อน นะครับ ให้กับ ทางสาธารณสุขของเชียงใหม่มากเลยนะครับ แล้วก็คงคิดว่าต้องมีมาตรการเข้มฉะนั้นไปต่ออย่างที่สองกันนะครับ สิ่งที่สองนะครับคือการล็อกดาวน์ เนื่องจากเชียงใหม่เนี่ย มีปัญหานะครับ ถ้าเกิด ล็อกดาวน์ในช่วงเดือนธันวาคม บอกล็อกอย่างน้อย สิบสี่ วันหรือเดือนหนึ่งเชียงใหม่ เศรษฐกิจกำลังฟื้นนะครับ และเศรษฐกิจเนี่ยที่กำลังฟื้นเนี่ยก็คือการท่องเที่ยว ถ้ามีผู้ป่วยหรือพบผู้ติดเชื้อมากกว่ากลุ่มของเพื่อนเขานะที่ติดเชื้อด้วยกันเนี่ย นะครับ เชียงใหม่ต้องล็อกดาวน์แน่นอนนะครับ และผลที่ตามมาคือ ไปสอดคล้องกับสาเหตุที่สามนะครับคือ การท่องเที่ยวจะต้องปิดตัวลง ในช่วงปีใหม่นี้ ซวยไหมครับ การท่องเที่ยวปิดตัวลงนะครับในช่วงปีใหม่นี้ หรือถ้าไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแบบทางรัฐไม่สั่งให้ปิด สิ่งที่ เป็น เหตุต่อมาคือว่า นักท่องเที่ยวจากภาคอื่นๆหรือพื้นที่อื่นๆจะไม่ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ และภาคเหนือ แบบเดินทาง ตั๋วเที่ยวเดียวนะครับซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อตั๋วรถประจำทางเตรียมแผนไว้แล้วเช่าโรงแรม รับรองมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มแคนเซิลแน่เหมือนที่จังหวัดระยอง และเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุที่ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้กระทบกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างเดียว กระทบต่อธุรกิจโรงแรมด้วยนะครับเป็นสาเหตุที่สาม สาเหตุที่สามก็ธุรกิจโรงแรมนะครับอาจจะต้อง หยุดชะงักไปนะครับ แทนที่ว่า จะฟื้นตัวแล้วนะครับ อันนี้ ประสบการณ์ผมผมอยู่อ่าภาคเหนือ ตอนช่วงกลางเดือนผมไปเที่ยวที่ปายนะครับปายเนี่ยซบเซามากในช่วงโควิดนะครับ โรงแรมหลายโรงแรมเนี่ยร้างไปเลย นะ และนะครับ โรงแรมที่ อ่าอยู่ในแถบตัวเมืองหน่อยก็ ก็ฟื้นตัวมาได้เร็ว กว่าโรงแรมที่อยู่รอบนอกนะครับผมก็พักโรงแรมในเมือง ผลปรากฏว่า สิ่งที่ผมเจอนะครับคือพนักงานเนี่ยนะครับให้บริการนักท่องเที่ยวไม่ทันนะครับเนื่องจากเดือนพฤศจิกายนช่วงกลางเดือนนะเป็นวันหยุดอย่างน้อยสี่วันนะครับ และก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นผลปรากฏว่าพนักงานนะครับ มีการเลิกจ้างนะครับพนักงานน้อยลง ไม่มีการเราทำให้พนักงานเนี่ยไม่สามารถบริการลูกค้าได้อย่าง ครบถ้วนนะครับเนื่องจากลูกค้าพอเวลามาไฮซีซั่นก็ เป็น กลุ่มใหญ่นะครับเข้าไปในปลายเลยนะครับแล้วก็ทำให้ ให้ภาคของ ของแรงงานนะรับมือไม่ทันนะครับรวมถึงผมก็เสียดายโอกาสนะครับที่ เขาไม่สามารถจ้างพนักงานเนี่ย ในการบริการนะครับ โรงแรมหรือว่า ในส่วนภาคบริการอื่นๆได้ทันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะเรื่องของตลาดนะครับ ตลาดที่อำเภอปายที่ผมไปนะ มัน มันกำลังโตเลยนะครับผมชอบไปกินร้านหนึ่งนะพิซซ่านะครับแล้วก็บาริสต้านะครับ แถวแถวอ่า แถวแถว ไนท์บาซ่าของอำเภอปายนะครับ ก็เมื่อผมไปกินนะครับก็ ผลปรากฏว่าร้านพิซซ่าเนี่ยเมื่อก่อนอู้คนเยอะมากเลยอ่ะคนชอบกินนะครับ แล้วก็ นี่นี่ต่อมาคือมันจะมีหลายเมนูมีทั้งเฟรนช์ฟรายมีทั้ง อะไรอ่ะ โต้นะครับแล้วพิซซ่าเนี่ยผลปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยเคยขายดีมาตลอดนะครับตลอดทั้งปีเลยเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่เข้ามาอำเภอปายทั้งปีผลปรากฏว่า พอพอผมไปซื้อเนี่ยมีเมนูเดียวคือพิซซ่านะครับต้องลด portion ลง และ พอลด portion ลงนะครับก็ให้บริการได้แต่พิซซ่านะครับแล้วผมก็ไปถามกับเจ้าของร้านนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมีแต่เมนูพิซซ่าเขาบอกว่าเขาขายของไม่ได้เลยนอกจากวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดยาวนะครับ โหกระทบมากเลยนะครับแต่ก็ดีนะที่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวผมเห็น ตลาดนะครับที่ อำเภอปายเนี่ยมันคึกคืนเลยนะครับมันคึกคืนขึ้นนะครับคนเริ่ม มาเดินนะครับที่ไนท์บาซ่ามากขึ้นก็เป็นข้อดีต่อไปนะครับและเป็นข้อดีมากๆนะครับเศรษฐเห็นไหมครับเศรษฐกิจกำลังฟื้นเลยนะแต่ผลปรากฏว่า เมื่อข่าวออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ร้านค้าที่มีความหวังโอ้ มีกำลังใจนะครับว่า ว่า อ่าปีใหม่เนี้ยจะต้องมีรายได้กลับมาสักหน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา <laughs> คือว่า ตอนนี้ไม่มีหวังอะไรแล้วนะครับ สำหรับ จะฟื้นนะครับสำหรับการท่องเที่ยวในภาคเหนือนะ กระทบแน่นอนนะครับ ในส่วนที่สามนะครับ ภาคแรงงาน อย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับ มันปรับตัวไม่ทัน คนตกงานเยอะแน่นะครับ ไปที่ไหนอ่ะ นะครับ ไปที่ห้าง ไปที่ผับ ไปที่บาร์นะครับ ถ้ามันเคาน์ดาวน์จริงๆนะ แรงงานต้องหยุดนะครับ ไม่รู้ว่าพนักงานกี่คนจะต้องตกงาน นะครับ ในส่วนที่สี่ที่ห้าแล้ว ส่วนที่หกภาคเกษตร โดยเฉพาะลำไยนะครับ แถวบ้านผมตอนนี้ โอ้กำลังขนลำไยกันนอกฤดูกันมากเลยนะครับ รวมถึงการเกษตรแบบอื่นด้วยนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วมันล็อกดาวน์จริงการเกษตร ลำบากนะครับ คนที่จะไปช่วยแรงงานช่วยทำเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าช่วย เรื่องของ อ่าเป็นแรงงานให้กับภาคการเกษตรก็จะอาจจะมีปัญหานะครับ แล้วผมก็คิดว่าปัญหาน่าจะมีอื่นๆอีกนะครับ และปัญหาเนี้ยผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องเกิดนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ย กำลังคิดว่าจะเอานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับ โดยเฉพาะจีน และ ความเสี่ยงนี้ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และผมก็คิดว่าถ้าเอาเข้ามายังควบคุมโรคได้นะครับ ยังพอที่จะรับความเสี่ยงได้นะครับ สมมติลงที่ภูเก็ตลงที่สุวรรณภูมิอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถตรวจโรคอะไรได้นะครับ เราก็รู้ที่มาที่ไป แต่อันเนี้ยนะครับ มันลอบเข้ามานะ แล้วก็ไม่ยอมตรวจโรคนะครับ แล้วสิ่งที่ <laughs> ต่อมาคือ มันรู้ว่าป่วยนะครับ อ่า เป็น เป็นหวัดนะครับ แล้วมีความเสี่ยงเป็นโควิด ไปสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านอีกนะ ผมว่าน่าจะเกิดปัญหาเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ ปัญหาก็มี ห้าหก ปัญหาแล้ว ไม่ว่าจะภาคแรงงาน ภาคการเกษตร ภาคการท่องเที่ยว การล็อกดาวน์ แล้วก็ อย่างอื่นอีก ภาคการบริการอะไรอย่างอื่นอีกนะครับ ที่จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับใครบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และก็กดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเชิงธุรกิจนะครับ ในทุกๆวัน ช่องของเรานะครับ จะเน้นธุรกิจนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆ อย่างพวกปรัชญาศาสนานะครับ แล้วก็เรื่องฟุตบอลก็จะเป็น รายการย่อยนะครับที่เข้ามาทำให้ รายการมันดูมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ติดตามกันได้ทุกวันนะครับก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะลงอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสาม คลิปนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจเลยนะครับอาจจะมีอย่างอื่นมาในช่วงของ กลางสัปดาห์ก็จะมีเรื่องของฟุตบอลเข้ามาด้วยนะครับที่จะทำให้มันมีสีสันมากขึ้นช่องของเรามีสีสันมากขึ้นแต่จุดเน้นก็คือธุรกิจนะครับเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ความรู้อื่นก็อาจจะมีเข้ามา ไม่ว่าจะเรื่องของภาษานะครับตอนนี้ผมหาเพื่อนนะครับที่เข้ามาสอนหรือเข้ามาทำรายการนี้อยู่ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า ว่าได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้ point หลักยังเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับเป็นเชิงกลยุทธ์ และก็เรื่องที่สำคัญที่สุดคือ Bitcoin ตอนนี้มีเรื่องของ Bitcoin เข้ามาเรื่องของ Cryptocurrency ก็จะเป็น เป็นเรื่องหลักของช่องนะครับแต่เผอิญว่าเรื่องนี้นะครับคนดูน้อยคนเข้าใจน้อยผมก็เลยไม่ได้ทำออกมาอัปเดตอย่างรวดเร็วมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ